ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่หน้างานนะครับหน้างานขัดไม้นะครับนี่ไม้เก่านะครับแบบนี้นะ แบบนี้นะครับเป็นไม้เก่านะครับก็ไม้ที่เราใช้งานไปแล้วนะครับเราก็รื้อออกมานะครับรื้อนะครับผมรื้อออกมานะครับก็อันนี้จะมีเอ่อชะแลกด้วยนะพี่นุ้ย มีชะแลกนะครับมีที่เราทาสีไปแล้วแหละนะครับทาชะแลกไปแล้วนะครับเราจะต้องใช้กระดาษทรายชั้นนะครับแบบนี้นะครับเพื่อที่ทำการระเบิดนะครับทำการระเบิดให้ให้ตัวชะแลกกับตัวนี้มันออกไปนะครับนี่มีขนาดแล้วแต่นะครับเราจับเอานะครับว่าอันไหน หยาบหรือว่าละเอียดยังไงนะครับอันนี้นะครับต้องใช้กับงานแบบนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้เอามาให้ดูด้วยนะครับแคะแซะแงะมีก็เอามาให้ดูแหละนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นการขัด เอ่อแบบไม้ใหม่นะครับไม้ที่ใหม่ๆแล้วก็เดินเครื่องนืดอยู่กับที่อะไรแบบนี้
อันอันนั้นเขาเรียกอะไร
อันนี้คือขัดละเอียดอันนี้คือรถถังน้อยนะครับผม
ไม่เห็นมีปืนเนาะ
เออเดี๋ยวนะครับรอปืนก่อนนะครับ อันนี้เอ๊เสื้อสวยๆใครอยากได้นะครับอันนี้เป็นเสื้อ safety ไหมพี่นุ้ย
มันสะท้อนแสงเลยนะ
อย่างนี้ อ่าสะท้อนแสงครับใส่แบบนี้ทำงาน
อันนี้อันนี้เบอร์อะไร
เบอร์น่าจะเบอร์ใหญ่แหละเบอร์ L นะ
เบอร์ L
อ่าเวลาใส่แบบนี้ทำงานนะครับเดินข้างถนนข้างถนนนะครับก็รถก็จะเห็นง่ายๆนะครับยิ่งมืดๆกลางคืนก็ชัดเลยนะครับก็อันนี้แคะแซะแงะก็จะ เออใครอยากได้เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับนี่แคะแซะแงะจะมาขัดให้ดูนะครับก่อนอื่นนะครับนี่ลูกหมู นะครับลูกหมูหรือหินเจียนี่แหละนะครับก็เอากาดอันนี้เขาเรียกกาดนะครับผมเอาออกก่อนนะครับเราจะใช้ใบใบเจียเอ้ยใบ กระดาษทรายชั้นเนี่ย เจียออกนะครับ เอานี้ดีกว่าอันนี้เจียไม้นะครับ
อ๋อมี
นี่นะครับเวลาใส่
มีเจียไม้กับเจียเหล็ก
เวลาใส่นะครับอันนี้สามารถกลับไปกลับมาได้นะครับอยู่ที่เรา นะครับจะใช้ไหนนี่ใส่เข้าไปแล้วสังเกตดูนะครับว่าตรงขอบข้างในเนี่ย มันพอดีไหมนะครับ นี่ครับถ้ามันพอดีมันจะขยับไม่ได้ถ้ามันไม่พอดีถ้ามันไม่พอดีนะครับนี่มันจะขยกขยกอย่างนี้ได้นะครับแต่อันเนี้ยพอดีนะครับเราก็ทำการใส่ได้เลย นี่แค่นี้เองนะครับ บางคนนะครับบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่มีแล้วหายนะครับถ้าตัวนี้หายก็กดล็อกข้างหลังไว้นะครับกดล็อกข้างหลังไว้แล้วก็หมุนตัวนี้นะครับ หมุนตัวนี้เข้าไปนะครับ อ่ะนี่แสดงว่าเราใส่ผิดด้านนะครับผม นี่นะครับใส่ผิดด้านเราใส่ตัวนี้เข้าไปกดนะครับใส่ตัวนี้นะครับใส่ด้านนี้อีกด้านหนึ่งมันกลับได้เสมอนะครับกลับได้เหมือนกันนะครับนี่พอพอฝืดแล้วเรากดไว้นะตัวล็อกนะครับแล้วก็ใช้มือกดแค่นี้เบาๆนะครับไม่ต้องแรงมากนี่แค่นี้นะครับทำงานได้แล้ว นะครับก่อนอื่นก็ปิดปากนะนะครับปิดปากให้เรียบร้อย
โอ้โห ขัดปุ๊บไม้ดูใหม่เลยอะ
นี่นะครับผมอันนี้คือการระเบิดนะครับที่เราทาไปแล้วนะครับชะแลกนะครับชะแลกเอ่อตัวเคลือบนะครับตัวนี้นะครับจะเรียกลายไม้ออกมาเลยนะครับนี่แบบนี้เอง ก็นี่นะครับอ่าต่างกันเห็นโดยสิ้นเชิงนะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะนะครับผมก็เอามาฝาก FC หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่รู้แล้วกันนะครับว่าเวลานะครับไปเจอเอ่องานแข็งๆแบบนี้ นะครับว่า วิธีการทำหรือวิธีการเจียหรือว่า จะทำการขัดออกยังไงนะครับถึงจะได้เป็นไม้ใหม่มานะครับนี่นี่ก็ไม้เก่าแหละนะครับนี่นี่ครับดูอีกด้านหนึ่งนะครับยังไม่ได้ขัดนะครับก็จะเก่าๆแบบนี้เดี๋ยวขัดให้ดูอีกข้างหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็นี่นะครับพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆ ก็นี่นะครับแค่นี้นะครับไม่ได้ยากนะพี่นุ้ยดูเนื้อไม้ให้หน่อย นะครับสวยงามเลยนะครับก็เป็นไม้ใหม่เลยนะครับเป็นไม้ใหม่นะครับแคะแซะแงะก็เอามาฝาก FC หรือท่านผู้ชมนะครับที่ไม่มีความรู้แล้วกันนะครับว่าจะเอาของเก่าหรือไม้เก่าไม้พาเลทไม้เก่าๆแบบนี้เอามาใช้ให้มันเกิดความใหม่แล้วก็ทาเอ่อทาสีนะครับเพื่อให้มัน ดู texture ว่าเป็นเอ้ยไม้ใหม่สวยนะครับผมลายไม้ก็จะออกมานะครับแต่ถ้าเราจะใช้เอ่อแบบนี้เลยนะครับเอามาทำเลยนะครับเวลาทาสีนะครับทาสีหรือทาอะไรกลับเข้าไปมันทาไม่ได้นะครับเนี่ยตรงนี้มันจะเลื่อมนะครับมันจะทาสีไม่ติดนะครับผมแหม ยังไงก็แนะนำแล้วกันนะครับระเบิด สีไม้เก่านะครับออกแบบนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ